ก่อนที่จะไปรับชมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด อี พี ใหม่ๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เซาะแอ่ว อี พี ที่ แปด นะคะ เรามาอยู่กันที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกค่ะ วัดมณีวงศ์ตั้งอยู่บนถนนนครนายกบ้านสร้าง ตำบลดงละคร อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ไม่ไกลจากกรุงเทพ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ วัดมณีวงศ์เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี มีพุทธศิลป์ที่สวยงาม ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชม เริ่มตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าวัด วิหารเซียน ที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ด้านบน ถัดจากวิหารเซียนนะคะ จะประดิษฐานพระพุทธรูปสีเหลืองทองปางป่าเลไลค่ะ พระอุโบสถเป็นสีทอง มีพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรอยู่ตามช่องประตู รอบกำแพงมีรูปปั้นกินรีสีทองประดับอยู่โดยรอบ ข้างในพระอุโบสถเป็นสีทองเช่นกัน งดงามด้วยลวดลายที่แกะสลักบริเวณกำแพง พระอุโบสถประดิษฐานหลวงพ่อศิวลีซึ่งเป็นพระประธาน วัดมณีวงศ์มีความโดดเด่นของถ้ำพญานาคที่มีความงดงามตระการตาเหมือนหลุดเข้าไปในเมืองบาดาล มีองค์พญานาคที่มีความอ่อนช้อยอลังการงานสร้างมากๆค่ะ สำหรับการเข้าชมถ้ำพญานาคหรือวังรัตนมณีมหานครบาดาล เปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ และด้วยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ทางวัดได้จัดคิวในการเข้าชมรอบละ หนึ่งร้อย คน ให้เวลารอบละ ยี่สิบ นาที โดยเข้าคิวตามลำดับก่อนหลัง หากมาในวันหยุดนักท่องเที่ยวจะมีจำนวนมาก ในการรอคิวจะค่อนข้างนานค่ะ เมื่อเข้ามาผ่านซุ้มประตูแรก จะพบที่กราบไหว้บูชาพระพุทธรูปและรูปปั้นพญานาค พ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีประทุมมา และเมื่อเดินเข้าไปในถ้ำจะพบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งประดิษฐานเป็นองค์ประธานนามว่าพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล ขนาดหน้าตักกว้าง เก้า เมตร สูง สิบสี่ เมตร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ให้ผู้ที่เข้ามาได้กราบไหว้บูชา รวมทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ด้านบนของถ้ำ คือพระรัตนมณีมหาบาดาลค่ะ สำหรับ อี พี นี้โก้งกุ่งและลุงมะขามขอลาไปก่อนนะเจ้า อี พี ถัดไปโก้งกุ่งและลุงมะขามจะไปแอ่วที่ใด ฝากติดตามด้วยนะเจ้า